มื้อนี้นะครับสิมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ได้ไปซื้อมะขามเทศโนนไทยนะครับ สั่งมาจากเพจ ตามตัวอย่างเลยครับ ตามตะกร้านี่แหละครับ ที่อยู่ในตะกร้าของนี่ พอเราแกะของออกมา เราตกใจเนาะครับ ซื้อมากิ่งละสามสิบห้าบาท เพราะว่ากิ่งมันน้อยนะครับ แล้วรอยเพิ่งตัดมาจากต้น บ่มีความมั่นใจว่ามันสิปลูกติดบ่เนาะครับเนาะ แต่หลังจากปลูกได้ไปห้ามื้อเนาะครับ ห้ามื้อก็เลยมาเบิ่งเนาะครับ ให้น้ำรดน้ำทุกมื้อเลยครับ ทางสายยาง เห็นอั่นแตกขึ้นมาตามตุ่มตาเนาะครับ เป็นอั่นใบแตกขึ้นมาเขียวเขียว ก็เลยแปลกใจ โอ้ บางครั้งเนาะครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นบ่ครับเนี่ย ต้นนี้ก็กำลังสิแตกขึ้นมาเนี่ยครับนี่ เป็นเขียวเขียวนี่ เราก็มองแปลกใจ อือ ของเขามันก็ดีอีหลีครับ เพราะว่าซื้อมาเบิ่งจากสินค้าบ่เป็นตาปลูกเกิด แต่พอลงดินได้พอห้ามื้อเนาะครับเนาะ ลงดินได้ตาแตกออกมาเป็นใบเขียวเป็นตาเขียวเขียว ป่งยอดขึ้นมาหลายคักครับ เห็นแล้วก็ดีใจครับว่าอย่างน้อยก็สิรอดอยู่แหละครับเนี่ยปลูกไว้นี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ซูมให้เบิ่งเลยครับนี่ กำลังเป็นแตกตุ่มตาขึ้นมาเป็นเขียวเขียวเนาะครับ ปลูกแบบบ่ได้ใช้ฝุ่นบ่ได้ใช้หยังเลยเดะครับนี่ ของเขาเจ้าก็ยังแตกตาแตกยอดขึ้นมาเนาะครับ คือขุดดินขุดหลุมเฉยเฉยเนาะครับ แล้วก็เอาง่ากิ่งตอนที่ซื้อมานี่ล่ะครับ ฝังลงไปเลย แต่ว่าผมก็เฮ็ดดินหลวมหลวมให้มันรากมันรากอ่อนอยู่เนาะครับ ก็เลยเฮ็ดดินหลวมหลวมให้มันสามารถแทงรากไปได้เนาะครับเนาะ แต่ส่วนต้นนี้เนี่ยตายครับนี่เบิ่งแล้วนี่ ก็สิเป็นนำกิ่งคือกันครับ บางกิ่งสมบูรณ์บางกิ่งบ่สมบูรณ์ กิ่งนี้น่าจะเป็นกิ่งที่บ่สมบูรณ์ครับ เบิ่งตามันตาแห้งเนาะครับ บ่มี อั่น น้ำเลี้ยงอยู่ตา น่าจะบ่รอดครับต้นนี้ ก็ซื้อมายี่สิบกิ่งก็มีกิ่งนี้กิ่งเดียวล่ะครับที่แห้ง แล้วก็ตุ่มตาแห้งที่ที่บ่รอดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ปลูกแบบนี้เลยครับ ขุดดินแล้วก็เอากิ่งตอนกิ่งพันธุ์ลงเลยครับ ส่วนให้น้ำก็ให้ทางน้ำสายยางเป็นน้ำหยดเนาะครับเนาะ แป๊บเดียวเนาะครับ บ่น่าเชื่อว่าสิแตกยอดแตกตาเร็วปานนี้เนาะครับ เป็นตาซื้อมาปลูกอยู่ครับ สำหรับผู้ใดมักอยากกินบักขามเทศนี่เนาะครับ ก็แนะนำว่าเราลองซื้อมาทดลองเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ซื้อกิ่งพันธุ์บ่ต้องแพงเนาะครับ คือผมซื้อมากิ่งละสามสิบห้าบาท แล้วมาลองปลูกเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ถ้ามัน อ่า บ่ประสบผลสำเร็จเราจั่งค่อยสิบ่เสียเงินหลายเนาะครับเนาะ ก็ทดลองหาซื้อกิ่งพันธุ์ที่มีคุณภาพแหน่จักหน่อยแต่ราคาถูกเนาะครับ หาได้ครับซุมื้อนี้ เพราะทุกมื้อนี้เนาะครับ ตามเพจสวนต่างต่างเนาะครับ อ่า สร้างเพจขึ้นมาเพื่อขายกิ่งพันธุ์ เพื่อขายต้นพันธุ์หลายเนาะครับเนาะ เราก็สามารถมีทางเลือกได้หลายเนาะครับ ก็ลองเลือกหาพิจารณาเอาที่เราถูกใจที่สุดนั่นล่ะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังแค่นี้เนาะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ